เกอร์เนื้อไม่รู้ทำไมเขามาซื้อคนชอบคุยกับฝรั่งไหมทุกอย่างเป็น original สูตรเอง 30 ชิ้นไม่ถึง 30 นาที อีกวันหนึ่งไปอีกแล้วขายได้ 60 ชิ้นไม่ถึง 30 นาทีเหมือนกันแล้ววันเสาร์วันอาทิตย์ประมาณ 300-400 ชิ้น ผมชอบช่วยคนอื่น ผมโอเค ผมไม่มีขาแต่โอเคอยู่แล้ว ผมเป็นคนรักชีวิต คุณดึงทุกวันก็ชนะ ไม่มีเวลาไม่ชนะ ทุกคนเป็นแชมเปี้ยน I จะบอกทุกคนคุณเป็นแชมป์ตลอด ผมชื่อแกสแต่ชื่อจริงเป็นการ์ทำงานมาก่อนเป็นกัปตันครับ เป็นนักบินที่บ้านเวลาผมไม่บินไม่มีอะไรทำอยู่บ้านเฉยๆ ผมชอบทำอาหารทำเบอร์เกอร์ก็สนุกดีนะ แฟนบอกเบอร์เกอร์อร่อยจริงนะทำไมไม่ลองขายเบอร์เกอร์แต่บอกโอเคลองดูก็ได้ ผมเรียนเองด้วยไม่มีคนสอนครั้งแรกไปขายที่ตลาดเล็กๆ วันแรกขายได้เยอะอยู่หลายชิ้นนะครับ ประมาณ 30 ชิ้นไม่ถึง 30 นาที อีกวันหนึ่งไปอีกแล้วขายได้ 60 ชิ้นไม่ถึง 30 นาทีเหมือนกัน วันธรรมดาประมาณ 150 ชิ้น แล้ววันเสาร์วันอาทิตย์ประมาณ 300-400 ชิ้น เป็นแล้วแต่วันจริงๆ ไม่รู้ทำไมเขามาซื้อ คนชอบคุยกับฝรั่งไหมจริงๆ ไม่รู้เหมือนกัน พูดจริงไม่รู้ ทุกอย่างเป็น original สูตรเอง ผมปั่นหมูประมาณ 250 ถึง 400 original เป็นเบอร์เกอร์หมู เบอร์เกอร์เริ่มสตาร์ท 80 บาทเป็นธรรมดา แล้วใส่ชีสเป็น 90 บาท แล้วก็เป็นชีสเบคอนเป็น101แล้วเนื้อจะเพิ่ม 20 บาท เนื้อเป็น ribeye ด้วย 25 ปีที่แล้ว ไปวิ่งออกกำลังกายรถไฟตัดขาหัวใจหยุดกระเด็น 19 รอบ ไม่มีเลือดในตัวเลยเฮลิคอปเตอร์มาส่งเลือดที่โรงพยาบาล 125 ถุงเยอะมาก ผมออกโรงพยาบาลประมาณ 1 เดือน ผมไม่เสียชีวิต ผมโชคดีมาก แต่ว่าเวลาผมไปซื้อของที่ร้านวัสดุ ผมเห็นคุณยายซื้อของไม่ถูก ผมบอกครับคุณยายไม่ต้องซื้อแบบนี้นะ แต่ว่าอันนี้ไม่โอเคไม่ work คุณยายบอกคุณจะรู้อะไร คุณเป็นคนพิการ คุณนั่ง wheelchair ผมตกใจมากๆนะ แต่ว่าคิดแบบ oh my god ทำไมพูดแบบนั้น แล้วผมจำได้ ผมเป็นคนแบบนั้นนะเมื่อก่อนผมเป็นคนหัวร้อนมาก ไม่ดีมาก ผมเป็นมาก่อนผมเป็นแบบนั้นเฮ้ยผมเปลี่ยนทุกอย่างไม่ใช่แบบนั้นแล้ว แล้วก็เปลี่ยนสมองเร็วมาก วันนี้วันสตาร์ทชีวิตใหม่ I change my life, change my idea. ไม่มีขาแต่ว่ามีชีวิตใหม่ ออกโรงพยาบาลเหมือนสตาร์ทใหม่ ชีวิตใหม่ ผมเป็นคนพิการ แต่ว่าที่นี่ไม่ใช่คนพิการนะ ที่นี่เป็นคนพิการ แต่ว่าที่สมองไม่ใช่คนพิการ I เป็นคนปกติ แต่ว่ามีปัญหานิดหนึ่ง เวลาผมทำอะไรไปวิ่งออกกำลังกายคนมองโอ้ยวิ่งได้เหรอ ได้ เดินได้เหรอ ได้ บินได้เหรอ ได้ ไม่มีไม่ คุณจะบอกไม่ I จะบอกใช่ผมไม่มีปัญหา คนก็พูดผมไม่คิดอะไรเลย ผมรู้ผมเป็น ในครอบครัวก็รู้ผมเป็น แล้วก็ภรรยาก็รู้ผมเป็น ผมไม่มีปัญหา เป็นเราแต่คนคิดแต่ผมไม่กลัว คนก็พูดแล้วแต่คนผมเป็นคนรักชีวิตมากกว่ารักเงิน ตอนนี้ I volunteer for my wife. I ทำอาหารภรรยาเก็บเงิน I ช่วยภรรยาผมไม่ได้เก็บเงินภรรยาเก็บเงิน มีลูกที่บ้านเป็นลูกพิเศษด้วย แต่ผมไม่ทำงานก็ช่วยลูกไม่ได้ใช่ไหมมีลูกหนึ่งคนเสียชีวิต มีลูกชายอีกคนหนึ่งเป็นดาวน์ซินโดรมเวลาทำงานลูกในหัวใจก็อยู่ตลอดเวลา I ไม่รวยเท่าไหร่แต่มีเงินอยู่ ในหัวใจรวยตลอดเลย I มีความสุข I มีครอบครัว I มีลูก ที่นี่เป็นเบอร์หนึ่งทุกประเทศ ที่นี่เป็นเบอร์หนึ่งที่นี่สบายสบาย 21 ปีครับ My dream is to be a Thai man. Everything about Thailand is in my heart. Only my face is ฝรั่ง So I don't care somebody wants to talk like that. มีคนพูดแบบนั้นแล้วแต่คน แต่ว่า I จะช่วยลูก I จะช่วยเมียเหมือนทุกคน คุณมีชีวิตอันเดียวนะ ไม่ต้องกลัวชีวิต เวลาคุณกลัวชีวิต คุณไม่ชนะ คุณกลัวอะไรก็ไม่ชนะตลอดเวลา คุณดึงทุกวันก็ชนะ ทุกคนก็ชนะได้ ทุกคนเป็นแชมป์ Champion is somebody who lives their life and wake up every day. คุณจะมากินเบอร์เกอร์อยู่หน้าเซเว่นหมู่บ้านมันธนาวงแหวนรามอินทรานะครับ ติดกันคูบอนเลียบคลองสองครับ ใกล้ๆแฟชั่นไอแลนด์นะครับ เปิด8โมงเช้าถึงประมาณบ่ายโมงบ่ายโมงครึ่ง เป็นแล้วแต่วัน ขอบคุณหลายๆ